โดยภายในงานบุญคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม ตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรดร.สิทธิ์ชัยสุโรจน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาส่องสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นทุกท่านก็ได้รับพรพระเป็นภาษาบาลี และยังได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งยังได้อธิษฐานจิตตามความปรารถนาของใจ ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหากรกฎกะระชะชโย เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เน้นย้ำให้ทุกท่าน อย่าได้ขาดการสั่งสมบุญและสร้างบารมี เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม โดยมีกัลยาณมิตรแก้ววูดเป็นประธานจุดเทียนใจ ซึ่งการจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัยและมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรบูชาอย่างยิ่ง ยิ่งบูชาก็ยิ่งเป็นทางมาแห่งบุญกุศลทั้งปวง โดยผู้มีบุญทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสังสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ได้ถือเอาวันอาทิตย์เป็นวันที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์ ได้มาพักกายพักใจ ด้วยการมาร่วมกันปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญ ซึ่งถือเป็นการให้เวลากับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ